สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดู Honda Accord สองจุดศูนย์ EL ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ สีขาวมุก ราคาจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าฮาโลเจนใสๆใหม่ๆค่ะ พร้อมไฟตัดหมอกค่ะ และกระจังหน้าโครเมียม สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี เดิมโรงงานค่ะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างค่ะ มือจับโครเมียม และคิ้วโครเมียมรอบคันค่ะ หลังนะคะ จะมีสปอยเลอร์หลังและปลายท่อคู่ค่ะ และสำหรับด้านท้ายรถนะคะ จะมีที่เก็บของกว้างขวาง และจะมียางอะไหล่ค่ะ และเบาะหลังสามารถพับได้ด้วยค่ะ สำหรับภายในนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า เบาะหนังแท้สีดำเดิมโรงงานค่ะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัย Multifunction พร้อม Cruise Control
สำหรับภายในตัวรถนะคะ จะมีที่บังแดด พร้อมกระจกแต่งหน้าทั้งสองฝั่งค่ะ ทางนี้จะเป็นช่องเก็บแว่นตาค่ะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นจอแสดงผลค่ะ และแอร์ออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวาค่ะ เครื่องเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี และ ยู เอส บี ค่ะ ช่องเก็บของ ช่องจุดบุหรี่ เกียร์ออโต้ ห้า สปีดค่ะ ที่วางแก้ว และคอนโซลกลาง พร้อมที่เสียบสาย ยู เอส บี ค่ะ
สำหรับเลขไมล์นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ
สำหรับที่นั่งด้านหลังนะคะ จะมีแอร์หลัง ที่วางแขนพร้อมที่วางแก้วค่ะ และไฟอ่านหนังสือ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ Honda Accord ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ หากเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถที่เต็นท์ได้เลยค่ะ เต็นท์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกเยื้องเดอะมอลล์บางแคค่ะ หรือจะ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อที่หน้าจอเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย